สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง มันสวยเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
แน่นั่นบ่ สบาย
มาดำไว้กันมาเกี่ยวพี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่นแล้วป้าเอ้ย สบายดีสุขุสุคน
มื้อนี้ลูกชายมาใส่ปลาดำ
โดย ป้าเพิ่นก็เลยมาซอยซุมเฮามื้อนี้ มื้อนี้ก็แล้วดอกป้าเอ้ย
ฮะ
มื้อนี้ก็แล้ว
แม่นบ่
นี่นะยังตัวนี้ ของเขาเจ้าได้น่ะ แม่น้องเฮาแต่เขียวๆ แล้วหม่องชุมเจ้าดำพุ้น
ตัวนี้ก็บ่แม่นนี่
แม่นสามไฮ่ แม่นสามไฮ่ได้นี่ มีของเฮาสามไฮ่ได้ข้าวสุกนั่นนี่นี่ แม่น <laughs> นี่แถวนี้นะ มันปนกันอยู่นี่
หน้าเขาเจ้าแล้วจังได้ได้พี่น้องเอ้ย
สลับซับซ้อนกันอยู่ได้
บ่ได้เป็นแถวคือทางเฮาได้
เออ บ่ได้เป็นแถวป้า
ทางเฮานะ โอ้ย เป็นแถวไผแถวมันนะ
อยากงงๆ หลงๆ แน่อยู่ได้ สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย สาวจ่อยมาแต่เด็กๆ สาวจ่อยนะ
เกี่ยวข้าวจักมื้อแล้วนี่
ฮะก็เริ่มเกี่ยววานนี่ปะ
โอ้ มื้อนี้มื้อที่สอง
มื้อนี้มื้อที่สอง
สอง
เมื่อวานนี่ก็ทีมงานมาซอยหลายหลาย 10 ปลายมื้อนี่เบิ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พ่อน้องมอสกำลังมา 13 เฮา 14 หลานเขย แต่ว่าซุมเฮาสิไปมัดข้าวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็สิถ่ายคลิป
มัดเกี่ยวกับเกี่ยวพี่น้อง
เออ แล้วเฮาก็สิไปมัดข้าวซะก่อน เมื่อวานนี่ก็ 11 รอบเช้านะ รอบแลงมาเพิ่มอีกสามเป็น 14 เด็กน้อยสองคนบ่ได้นับ ไข่นุ่ยกับโตโน่ <laughs> บ่ได้นับเอาซุมนะ ก็เกี่ยวซอยหน่อยหนึ่ง ข้าวเจ้าก็งามกว่านี้เนาะปะ ข้าวเจ้านะ
บ่ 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 ไปสามนี่
แน่นั่นบ่
โอ้ย ข้าไปสามนี่ดี ป้าก็ว่าสิลงของตัวเองมื้ออื่นนะ
อ๋อ โดย
เจ็ดเป็นไฮ่หนึ่งดอก โตสุกนะ
แล้วอยู่ดอก
โตบ่สุกนะก็ย่างอีกแปดเก้าไฮ่
หมดบ่บัดนี้
เบิด
อ๋อ
ยังสอง
ได้จักสอบปั่นน่ะ
70
70 แหละ
70 หน้าบ่ทง
เออ
ปกติ 100 ปลายพุ่น
แสดงว่าลุบตัวนี้
ลุบ
บ่ทันได้แล้ว หังฮู้ว่าลุบแล้วนี่
โอ้ย
เนาะ
แม่น
เออ
ปกติหน้าส่งแค่เพียงละ 100 ปลายสอบ
เออ ท่งลุ่มนั่นแล้วเบิดแล้วบ่
ยัง 10 กว่าไฮ่
อธิว่ายังบ่สุกนะ สิเกี่ยวมื้ออื่นนี่ท่งแคมเพียงนะบ่
บ่ ท่งใต้
ท่งใต้พุ้น
ทางเทิงหน้าเฮือน เฮือนลุงดู
โอ้ แล้วเทิง ท่งเทิงนี่แล้วเบิดเลยนาทรายนะ
ทั้งสามหลอง
ยังสามหลองตะกร้าบ่
ก็สามบ่แล้วแล้วทั้งสามหลอง
แม่นเลยนะ สามหลอง
มื้ออื่นนี่แล้วบ่เฮ้ย บ่สุกนะ บ่แล้วเฮ้ย
ยังบ่สุก ตัวยังบ่สุกแน่
ผู้เนาะ ไม่ได้ตีนอันนั้นสุก
แม่นแหละ
เจ็ดเป็นไฮ่สุกเบิด
แล้วก็ยังมีอีกก๊อกสุดท้ายอีกนะ
แม่น ก๊อกสุดท้าย ไฮ่บักใหญ่
ปาดเถอะ
แต่เก้าไฮ่
<laughs> พ่อน้องมอสพี่น้องเอ้ย เพิ่นมัดเข่ามื้อนี่ มัดเข่าเพิ่นว่าก็เลยมาสวยแหน่จักหน้อยเพิ่นว่า ได้บ่ลุง โอ้
แกผู้ใดได้กบบ่ไปขายให้ก้อยฮะ เขาได้อีบ่
ปลาแทกกินข้าวเช้ามาแล้วบ่เนี่ย
กินแล้ว ซื้อสมหมูมาแต่แกงกอกเพราะว่านี่มาปิ้งกินข้าว
อ๋อ
แต่แกงกอกสองมื้อ
ปาโท
พาอีจ่อยมาหาผู้ชาย
หาผู้ชาย
มาเถอะ มีผู้บ่าวอยู่ว่าสาวจ้อยบ้านนี่นะ
บ่อึดว่าซั่น
โอ้
จ่อยยังบ่อยากมาจ่อย
เพิ่น
อยากมา
เอาสิทิ่มมันไว้เมื่อคืนนี่ เฮ้ย ว่าย่านเราซานอนผู้เดียวว่ะ
น้องมอสน้องเยี่ยมเพิ่นกับมัดเข่าเพิ่นว่ามัดเข่าเจ้าของจังให้มอสซับมัดเช้าเนี่ย ก็เลยมาสวยว่าซั่น คิดว่าโอ้ยน้องเยี่ยมไปหน้ายาเพิ่นบ่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้สิไปบ่ โอ้
มีพันธุ์ขาว
บ่ย่านอ้าวบ่เลยอ่อน
พันธุ์ขาวมันคือเป็นอันนี้วะ
จัก
บ่แล้ว
ย่านอาวอาบ่แล้วเพิ่นว่าก็เลยมาซอยให้แล้วมื้อนี้
ไปเยี่ยมขึ้นไปจ้ะ
ไปรถ มา ไปรถ ไปเลย ไปรถวัด
ทางนั้นก็สิเป็นป้านุ่ยพี่น้อง ทีมงานป้านุ่ยกับแอนจี้
แล้ว
กับซุมน้องสี่คนทางนั้น เด้ลูกพี่เฮาก็มาเลย ไปมัดซอยแนวว่าจัก 200-300 บ่หลายก็ได้ เพิ่นมีงานหลายได้เดี๋ยวนี้นะ โอ้ <laughs> มื้อนี้นะ เด้กำลังมานะคันน้องนะ งานหลาย สิไปมัดเข่าของพ่อใหญ่สิญา แล้วก็สิไปตัดเข่าเขาอีกเขาว่า ยาวไปทางวาวเลยเพิ่นว่า มา มา มาซอยแนวว่าจัก 200-300 ยังดี
จ้างร้อยเท่าไหร่
ร้อยต่อ 50 พุ้นแหละปะ
เออ
ทางบ้านเฮานี่ ทางบ้านได้จะมาจ้างได้ไหน
จักจ้างเขามัดมื้อละบ่ได้จ้างเป็นต่อให้เขาเป็นมื้อ ตั้งให้เขานี่แหละหาเขา
ต่างหาเนาะ
แม่น แต่แบบว่าเพิ่นสิให้หน่อยไปเถอะนายังหาเขายาก
แม่น
ให้มื้อละให้ 400 กับ 30 พัน
ผู้หนึ่งนะ
มีสองคนเด้มาซอย สามคนทั้งบักอันพ่อบักแคน ให้สำคัญหาเขา
พ่อบักแคนไปเลย
ไม่เกี่ยวข้าวแม่มัน
เพิ่นก็ยังบ่หลายปานใดติป้า
มื้อนี้มื้ออื่นคือสิแล้วเจ๊ดำน่ะ
ข้าวสุกนะ
แม่น
น้องเล่าหมดได้เนาะ สุกหมดเนาะ
แม่น <coughs> เอ้า เขาบ่เกี่ยวแต่ตั้งแต่กี้บ่เกี่ยวเพิ่นเมื่อมาขาวเมื่อค้นขาวทั้งมันน้ำพอง
มันอยู่บ่ปกติ
มันแม่นแต่ก็อยากแล้วแล้วคันเขาอยู่นะ เจ๊ดำเพิ่นเฮ็ดนะ เฮ็ดผู้เดียวถ่าลูก
แม่น
เข้าที่อันนี้เกี่ยวบ่ไปบ่มา
ข้าวงามบ่ป้า
งามมึง กูมาดำปีหน้ากูสิดำห่างๆโลด มาดำปีนี้ยังว่ากูดำถี่ให้ มาดำปีหน้าดำห่างๆแล้วจ่อยเนาะ เกี่ยวมันจะเกี่ยวว่าบาปไปโลด
ป๊าด แต่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ บ่ได้ <laughs> ปีหน้าผู้อื่นมาได้ ผู้อื่นติดป้ายไว้ เจ๊สายแดกบ่มา หามาแต่เกี่ยว <laughs> คุณพี่ตอกน้ำ
ที่เขามีแต่ก้อนใหญ่ๆ อยู่ก็ เขาป้ามันสิก้อนใหญ่นั่นนี่
ผู้ใดกายมากก็สะอ่อนได้ปะ
ก้อนน้อยๆ เขาป้านะ
ผู้ใดกายมากก็ โอ้ย เขาบ่ได้สะงามขนาดเขาว่ะ ผู้ใดก็สะอ่อน ผู้ใดก็จะได้แนวนั่นเนี่ย หากเขาปนว่ะ มันมีเขาปนหลาย
กระอย่างมันนะ
งามเนาะ เอาได้แล้วเนาะ โอ้ย โต้งไว้โลด ใครอยากได้เนี่ย
เต็งกันยาวเด้อเฮ้ย
นั่น เจ๊เพิ่นก็อยากเอา
สอบหนึ่ง
จัดไปเจ๊เอ้ย บ่ยาก
มันเอาซาเล้งเมือแก่ให้ป้าโลด
ได้ ได้ ได้
เอา หากบ่ได้มาแก่เอง
<laughs> จบนะ พี่น้องเอ้ย เอาซาเล้งเมือแก่เมือให้พร้อมเราอะ จัดไปเจ๊เอ้ย
แก่เมือแล้วก็แก่เขาตัวแทนใหม่
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
บ่มา มันนักหล่นนะ ติดเลย ติดเลย
ขึ้นซิง
โย่
เขาอันนั้นเจ้าก็มีบ่ป้า ข้าวหอมนะ
มีคือจังหวะ อันรุ่นอันได้นะ
ข้าวหอมนั่นแหละ ยังเขียวๆนั่น
เออ
แต่ว่าค่อยรุ่นเอา 50 สอบพุ้นนะ หาข้าวหอมนะ
โอ้
หวังสูง <laughs> เอาแต่เก่าแถวนั่นนะ ค่อยได้ 50 ปลายผู้ใด กับตะกร้านี่นะ
เออ
แต่ว่ารุ่นเอา 50 นะ แต่เก่าปีนะ มันเข้ากับงามนั่นนี่แล้ว ใน 50
หน้าตินบ้านมันงามอยู่แล้ว
ใน 56 สอบพุ้นปีนั้นนะ แต่ว่าอันนี้ตัดออก 3 ไฮ่ 3 ไฮ่เนี่ยก็ 15 สอบ ก็สิยังเหลืออยู่ประมาณ 40 นี่แหละ คันบ่ฮอด 50 ก็รุ่นเอา 40 เพราะว่าตัดออก 3 ไฮ่ 3 ไฮ่นี่ก็มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ
ป้า ไฮ่น่ะบ่จุกพื้นปีนี้นะ
เออ
ดำจ้างโลกาเบิดเป็นเท่าใด เขาพอได้น้อย
คันเว้าพื้นคันอันนะเนาะป้า คันแม่นนาบ่ค่อยงามนะว่าบ่เป็นตาอันนั้นดอก บ่เป็นตาเฮ็ดหลาย
แม่น
มันบ่คุ้ม คันเฮาผัด คันสิดำเองผัด เหื่อแฮงก็บ่หลายเนาะ
น้องแหงก็ยามได้สิ
จะยามได้สิแล้ว พอเพิ่นบ่เป็นตาอยากเฮ็ดดอก เฮ็ดแบบทำพอได้กินนะนะ เฮ็ดหลายๆนะ โอ้ย บ่เป็นตา มันทุนหลาย ใช้ทุนหลาย ก็จ้างดำ จ้างลกกล้า จ้างปุ๋ย
ค่าน้ำมัน จ้างคนงานซื้ออยู่ซื้อกิน
แม่นแล้วนะ บ่อยากคุ้มเลย
แต่ปีนี้ก็ โอ้ย บุญหลายเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ซอยจ้างเกี่ยวข้าว
นี่ใครๆ แหละ
ก็แม่นสันแฮงสิจุกนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ซัพพอร์ตเพิ่นว่า
แม่น ขอบคุณหลายๆ หั่นแหละ มาสุขุทุกคนเนาะ
โดย ถึงบ่ให้กำลังทรัพย์ก็ให้กำลังใจเบิ่งคลิปให้จบก็พอเนาะป้าเนาะ
แม่น
เอฟซีเฮาสู่ผู้สู่คนก็ได้พี่น้องเอ้ย ซ้ำเบิ่งคลิปเฮานะเฮาก็ดีใจแล้ว มีผู้เบิ่งคลิปนี่ก็ได้ ถึงสิบ่มีกำลังแฮงทรัพย์ก็ซอขอให้ขอกำลังใจเขาให้เบิ่งคลิปเฮาจนจบก็พอแล้วเนาะน้องมอสเนาะ น้องมอสคือบ่ค่อยปากมื้อนี้
จัก
ลมสาวเด็กบ่ หึ เอื้อยบ่ได้บอกผู้บ่าวว่าหยังก็ ฮะ เออ เอื้อยบ่ได้บอกไอ้มิตรว่านอนฝันดีบ่คืนเนี่ย
มีแต่โพนไปเที่ยวเนาะ หลานนี่จ้ะ สิไปไวได้ออกพรรษาแหละ
ออกพรรษาแล้วสงสัยสิบ่ม่มปีนี้อยู่เปล่าเอ้ย
มีแต่โพนแห้นบ่ อีจ่อยก็พวกอีจ่อย
สาวจ่อยนี่ก็พอแล้ว สาวจ่อยนั่นก็ได้ โอ้ มื้อวานนี่นะผู้บ่าวเต็มเพียบเลย อ้าโธ่
อยู่คนเดียว
ปานนั้นเขาถามเพิ่นนะ เพิ่นว่า โอ้ย บ่มี เพิ่นว่าได
บ่มีพี่น้อง
งาน ไม่แท้แต่ผู้บ่าวเต็มเพียบเมื่อวานนี่นะ
มันบอกว่าบ่ได้เอาเมียมัน มันบอก
เอาผัวเขาเนาะ เมียมีก็อย่าแล้ว บ่ได้เอาเมียเนาะ โอ้ย สัตว์ไปสาวจ่อย
นี่ผู้บ่าวมันสร้างกะขี่แก้ใส่เขา
เพิ่นเป็นผู้ขับ เข้าท่าเพิ่นเลยเนาะ คันผู้ซ้อนน่ะเพิ่นอยากยื้อมือใส่เพิ่นได้เนาะ คันแม่นว่าเพิ่นซ้อนนั่น อันนี้เพิ่นเป็นผู้ขับ ห้วยบีบกีๆ เทโลดว่าซั่น ว้าเถอะ บ่ธรรมดาสาวจ่อยเนี่ย
ขามาแล้วเพิ่นขี่กับแม่แก้มบุ๋ม
อ๋อ
ขาไปพุ่นน่ะขี่กับแม่แก้มบุ๋ม ขามาน่ะเองซ้อนเพิ่น
เออ
เองขับเพิ่นซ้อนนะ
โอ้ สาวจ่อย
แต่กระเทยขับรถ
<laughs> บ่อยากกล้าขี่นะบ่
ย่านเลย
เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน
สวัสดี
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง